สวัสดีครับคุณผู้ฟัง พบกับเรื่องราวดีๆ ในยามเช้า ณ แคร่ไม้ไผ่หน้าบ้านของลุงมี วันนี้ลุงจูเพื่อนสีขาประจำ เดินหน้ามุ่ยมาแต่ไกล ดูท่าทางจะมีเรื่องกุ้มใจมาอีกแล้วครับ ลุงจูขยายคิ้วทำเสียงหายใจยาวๆว่า เฮ้ย เบื่อโว้ย โลกเนี้ยมันไม่มีอะไรดั่งใจสักอย่าง ลุงมีเสียงนุ่มๆ ใจเย็นว่า อ้าวอ้าวเป็นอะไรมาแต่เช้าละไอ้เกลอหน้าหงิกเป็นปลาทูแม่กลองเลยนะเอ็ง ก็ไอ้ลูกชายตัวดีนะสิ บอกให้มันกลับมาเยี่ยมบ้านสงกรานต์นี้ มันก็บอกว่าติดงานติดงาน แล้วดูสิหวยงวดที่แล้วข้าเก็งเลขห้าเก้ามันดันออกเก้าห้าเจ็บใจชะมัด ปวดหัวตุบๆเลยเนี่ย ลุงมีหัวเราะเบาๆ <laughs> อ๋อ เรื่องลูกกับเรื่องหวย สองเรื่องนี้มันของคู่กันกับเอ็งจริง ๆ นะจู จู เอ็งลองแบมือมาสิ ฮะแบมือทำไม จะให้เลขเด็ดข้าเหรอ เอานาแบมาเถอะ เสียงวางของหนัก สมมุติว่าแก้วน้ำชานี้คือก้อนหินนะ เอ็งลองถือไว้ ถือไว้นิ่ง ๆ ยื่นแขนออกไป ลุงจู งงงๆ เอ้า ถือก็ถือ แล้วไงต่อ เบาไหม ก็เบาสิ แก้วน้ำแค่นี้ งั้นเอ็งถือไว้อย่างนั้นนะ ห้ามวาง คุยกับข้าไปเรื่อยๆสักสิบนาที เฮ้ย บ้าเหรอสิบนาทีแขนข้าก็ล้าแย่สิ ปวดตายชักเลย อ้าว ก็แก้วน้ำใบเดิม น้ำเท่าเดิม ทำไมถือแป๊บเดียวเบา ถือนานแล้วหนักล่ะ ก็ถือนานมันก็เมื่อยสิวะ ถามแปลกๆ นั่นแหละ ความทุกข์ของเอ็งก็เหมือนแก้วน้ำใบนี้แหละจู เรื่องลูกไม่กลับบ้าน เรื่องหวยกิน มันเกิดขึ้นแล้ว มันจบไปแล้ว แต่ที่เอ็งยังปวดหัวตุบๆอยู่เนี่ย เพราะเอ็งไม่ยอมวาง เอ็งถือมันไว้ในใจตลอดเวลา แก้วน้ำถือนานแขนจังสั่น ความทุกข์ถือไว้นานๆใจมันก็พัง เข้าใจยัง เออ ก็จริงของเอ็ง ข้าคิดวนไปวนมาเรื่องไอ้ลูกชายมาสามวันแล้ว นอนไม่หลับเลย พระท่านว่า อุปทานคือการเข้าไปยึดมั่นถือมั่น ลูกมันก็มีชีวิตของมัน งานมันยุ่งเราบังคับไม่ได้ หวยมันก็กินไปแล้ว เราเอาเงินคืนไม่ได้ เอ็งจะโกรธให้ตาย ลูกมันก็ไม่ได้กลับมาตอนนี้ หวยมันก็ไม่ออกใหม่ มีแต่ใจเอ็งเนี่ยที่กำลังถูกเผา แล้วข้าต้องทำยังไงวะพี่มี มันอดคิดไม่ได้นี่วะขนมันน้อยใจ เอ็งเคยเห็นหมาที่วัดหลวงพ่อไหม เวลาเห็บมันกัด หมามันทำไง มันก็เกาสะบัดสะบัดตัว ใช่ มันสะบัดแล้วมันก็ไปนอนต่อ มันไม่มานั่งแค้นเห็บว่าทำไมมึงต้องกัดกู เอ็งก็เหมือนกัน พอความทุกข์มันกัดใจให้รู้ทันมัน หายใจเข้าลึกๆ บอกตัวเองว่า ช่างมัน ลูกไม่มา ช่างมัน เดี๋ยวเราวิดีโอคอลหาก็ได้ หวยกิน ช่างมัน งวดหน้าเพลาๆลงหน่อย วางก้าวหลงซะจู แล้วมากินน้ำชากับข้าดีกว่า เฮ้ย พ่อบอกว่าช่างมัน แล้วมันก็โล่งไปมาเหมือนกันนะเนี่ย เออ จริงของเองข้าแบกไว้ตั้งนาน แขนล้าไปหมดแล้วเนี่ย จำไว้นะเพื่อน ทุกข์ไม่ได้มีไว้ให้แบก แต่มีไว้ให้เห็นแล้ววางลง ไปไปกินกาแฟกัน เดี๋ยวเย็นนี้ข้าพาไปเดินจงกรมที่วัด จะได้เลิกฟุ้งซ่าน เออเออ ไปก็ไป สาธุนะพ่อพระเอกลิเกธรรมะ <laughs> และนี่ก็คือเรื่องราวของลุงมีกับลุงจูในวันนี้ครับ คุณผู้ฟังนะครับ วันนี้ในมือของคุณ กำลังถือแก้วใบไหนไว้นานเกินไปหรือเปล่า ไม่ว่าจะเป็นความโกรธ ความกังวล หรือความน้อยใจ จะรู้สึกหนัก ลองวางลงดูนะครับ แล้วคุณจะรู้ว่าความเบาสบายสร้างได้ด้วยใจเราเองสำหรับวันนี้ สภากาแฟธรรมะลาไปก่อน สวัสดีครับ